หมด ต้องบอกว่าสั่งแคทด้วยให้ถ่ายให้หมด
ถ่ายคลิปนะ โอเค
โหลฮัลโหล ใครร้องเพลงเบาๆเป็นบ้างครับ เป็นทุกคนใช่ไหมฮะ ร้องเพลงเบาๆได้ไหมฮะ ได้เปล่า ได้ใช่ไหมเดี๋ยวช่วยร้องด้วยนะฮะ ปกติผมเป็นคนร้องเพลงไม่เพราะหรอกครับแต่ได้ยินเสียง แต่ถ้าได้ยินเสียงกรี๊ดเมื่อไหร่ร้องเพราะทันทีเลยนะ ลูกพี่เดี๋ยวซ้อมทีหนึ่งดีกว่า
เขาไม่ค่อยร้องเพลง
ครับ
แหละ
ไม่ซ้อมแล้วได้แล้วให้เขาไล่ไล่ไปเลย
เดี๋ยวเปิดเบรกกรีดดังๆนะเด็กๆกระดากปากกันเรียกเด็กๆ แม่เนาะกรีดดังๆนะเพราะอย่างพี่ซีจะร้องเพลงนะ เด็กๆ ไม่ได้อย่าได้เต้นนะ เดี๋ยวได้เต้นเดี๋ยวได้เต้น เดี๋ยวให้เต้น เดี๋ยวรอเพลงอะไรมีเพลงเลยเพลงหนึ่ง เลือดน้ำหมากเลยเดี๋ยวน้ำหมากพุ่งออกมา
แล้วแคทเป็นคนไม่ชอบทำเก็บตกแบบพี่ส้มเลยนะขี้เกียจ
เอาลงทั้งอย่างเงี้ยแหละ
ส่วนใหญ่ก็ลงทั้งอย่างนี้แหละ นินทงนินทาศิลปินอะไรก็ได้ยินกันทั้งอย่างนี้แหละ
แฟนคลับร้องดังๆนะร้องได้ร้องดังๆนะ
Love you ซ้อมไหมฮะขอซ้อมทีแล้วกันนะครับ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบา
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
ๆโอเค
ขึ้นสิ
ดีครับ ขึ้นมามันก็ดีแล้ว พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ขอบคุณมากนะเสียงเบามากช่วยกันทำมาหากินหน่อยได้ไหม พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือให้หน่อยครับ ผมเป็นคนบ้ายอนะฮะเอาไหมพวกเรา อะไรนะ พี่ยงพี่ยงชอบเพลงนี้มากครับเบาๆพี่ยงอยากร้องมาก
ที่รักจ๋า ที่รักจ๋าไปนั่งไขว่ห้างเนาะโอเคเดี๋ยวภาพเราออกมาไม่สวย
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายแล้วเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆคิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายที่เจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมขออีกทีได้ว่าผมร้องเพี้ยนมากเลย ขออีกทีครั้งสุดท้ายเลยครับขอโทษครับ ร้องเพี้ยนพี่ เชื่อเถอะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแล้วเพี้ยนก็ช่างมันไม่ได้นักร้องนะครับเป็นดารานะครับ ขออีกทีแล้วกันนะสุดท้ายแล้ว
ทำดีแต่น้องไม่พอใจ